ตั้ง เหตุไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร ที่ ไทยนิรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ไทยคงที สละเลือดทุกอยากเป็นชาติ เริ่มประเทศไทยทวีมิชัยชโย
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ฉันจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดี
ระเบียบพัก
สวัสดีเช้าวันจันทร์ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรอง ท่านเลขา ท่านปลัด ท่านผอ.ทุกกองเจ้าหน้าที่พนักงานของกุดพิมานทุกท่านนะคะ ในการ ร่วมแรงร่วมใจในทุกงานไม่ว่าจะเป็นงาน ปล่อยปลาแล้วก็งานของวัดบ้านไร่ เราทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไปคืองบประมาณใหม่นะคะ งบประมาณของปี 68 นะคะ